สวัสดีครับ วันนี้จะ มาแนะนำเพื่อนสมาชิก ในการดาวน์โหลด Template จากเว็บ พี บี เอ ไทย ดอท คอม ของสมาคมธุรกิจการถ่ายภาพ ก่อนอื่นนะครับ ท่านต้อง เข้า เว็บไซต์นะครับ วิธีเข้าเว็บไซต์เนี่ย ถ้าเป็นมือถือ ท่านเข้าผ่าน ไลน์ Official ก็ได้ครับ จะมีปุ่มให้ ลงทะเบียน หรือถ้าคนลงทะเบียนแล้วก็สามารถจะล็อกอินเข้านะครับ แต่ถ้าท่านจะเอา Template มาใช้ใน คอมพิวเตอร์ ท่านต้องเข้าด้วย เบราว์เซอร์ของ พวก เว็บเบราว์เซอร์ต่างๆนะครับ เช่น Google Chrome หรือ Firefox หรือ Internet Explorer หรือ Microsoft Edge อย่างนี้ครับ จะเข้าได้ คราวนี้ก็มาทดลองนะครับ เข้าด้วย Google Chrome นะครับ นะครับ เราก็เข้า พี บี เอ ไทย นะครับ พี บี เอ นะครับ ขีดไทยในช่อง ยู อาร์ แอล ช่อง ยู อาร์ แอล คือช่องข้างบนนี้นะครับ บนนะครับ พิมพ์ไว้เลย พี บี เอ ไทย แล้วกด Enter นะครับ กรณีที่ท่านเป็นผู้ที่ลงทะเบียนเข้าใช้งานแล้วเนี่ย จะแสดงชื่อของท่านตรงนี้ นะครับ เว็บไซต์เนี่ยก็จะมี ใช้งานได้หลายอย่าง เช่น ข่าวสารของสมาคมเนี่ยก็จะอยู่ที่หน้าหน้าแรก เช่น ปัจจุบันตอนนี้ก็มี รางวัล การศึกษาของ บุตร สมาชิกนะครับ ของปี หกสอง ก็ได้ที่ส่งเข้ามาเราก็ได้โชว์ไว้ที่หน้าเว็บนะครับ ท่านที่เข้ามาก็มาดูได้นะครับ ส่วนถ้าเราเข้าไปที่หน้า โหวตเนี่ยครับ ก็จะใช้ในการ ลงคะแนนหรือใช้ในการ อ ออกเสียงประชุมนะครับ จะเป็นประชุมกรรมการประชุมใหญ่ใช้ได้หมดครับ หรือในการสำรวจความคิดเห็นเช่น คราวนี้จะลองมาโหวตว่าใส่เสื้อเบอร์อะไรนะครับ ท่านก็เลือก นะครับ เลือกเสื้อโหวตเสร็จปั๊บก็จะมี message แบบนี้โหวตเสร็จแล้วนะครับ ครับ สำหรับวันนี้ ในในครั้งนี้นะครับก็จะแนะนำเรื่องการใช้แกลเลอรี่ นะครับเพราะมีสมาชิกถามว่า เวลาจะใช้ Template เนี่ยทำยังไงนะครับ ท่านก็ ผมขอยกตัวอย่างว่า วันนี้ผมจะมาเลือกนะครับเอาชุดคุยมหาลัยศรีปทุม มาใช้ นะครับ เดี๋ยว มหาลัย ศรีปทุม ศิลปากร กรุงเทพ อ่าศรีปทุมเจอแล้ว นี่นะครับ มหาลัยศรีปทุม แล้วก็เลือกเสื้อคุยคณะอะไรดี นิติศาสตร์เอา นะครับแล้วกดตรงนี้ครับ มันจะดาวน์โหลด นะครับดาวน์โหลดมาเก็บไว้ ในที่ที่เราเซตเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยให้ไป save ที่ตรงไหนดาวน์โหลดไปไว้ตรงไหนก็จะไปอยู่ตรงนั้นนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับก็ไปเปิด Photoshop นะครับ เปิด Photoshop Photoshop ก็เราก็ไปเปิด ดูที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ที่ดาวน์โหลดมา แล้วเราก็เปิดขึ้นมา อันนี้เป็น Template คณะนิติศาสตร์นะครับ <coughs> แล้วก็ไปเลือก รูป นะครับ ที่จะเอามาใส่ นะครับ เลือกรูปที่จะมาใส่ ก่อนอื่นรูปเนี่ย เราจะมีปัญหาเรื่องไหล ไม่ตรงกัน ท่านก็ใช้ ตัว เลือกนะครับ เลือก ตรงไหลเนี่ยเรา ตัดออกก่อนนะครับ ใช้โดยเทคนิคนะครับ เราก็ ใช้ ใช้ตัวนี้ก็ได้ครับ สักสอง นะครับสักสอง แล้วท่านก็เอา เอาอ่า rubber stamp นะครับ Copy ฉาก ในกรณีเราไม่ได้ เปลี่ยนฉากนะครับเราก็จะ Copy โคนเอาฉากเนี่ยมาไว้ เพื่อ ให้เหลือแต่คอ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้ว ท่านก็ไปเอา เสื้อคุยนะครับเสื้อคุยเอามาซ้อนไว้ นะครับ ซ้อนไว้เราก็ยกเลิกไอ้ select ไปก่อน selection ยกเลิก เราก็มาปรับขนาด เมื่อเรา ลากเข้ามานะครับเราก็ปรับขนาด ปรับขนาดให้มันพอดี พอดีกับคอ นะครับ พอดีกับคอ เอาเอาใหม่เอาใหม่ <coughs> ปรับดูให้พอดีกับคอนะครับ ใหญ่ไปเราก็ลดลง นะครับ มันใหญ่ไปใช่ไหมครับ ลดลงมาให้พอดี เอาละครับ ก็จะ ประมาณนี้นะฮะ เมื่อเราปรับได้แล้วประมาณนี้ นะครับ จะเห็นว่ามันบางทีมันไม่ไม่เข้าไม่สนิทนะครับ ยังไม่สนิททีเดียว เราก็จะมาแก้ นะครับ อันนี้เราไม่ใช้แล้วปิดไปเลย นะครับ วิธีแก้ นะครับอันนี้ก็ มันจะมีแล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันนะครับ ท่านก็มาเลือก ตรงนี้ครับ เลือกเฉพาะหน้า นะครับ เลือกหน้าคน อ๋อท่านต้องมาเลือกตรงนี้ฮะ เลือกหน้าคน เลือกหน้าเนี่ย จะใช้วิธีเลือกแบบไหนก็ได้นะครับแล้วแต่ แล้วแต่จะถนัดนะครับ พอเลือกเสร็จปั๊บท่านเปิดมาดูนะฮะ ส่วนเกินท่านจะเห็น นะครับ ท่านจะเห็นส่วนเกิน ส่วนเกินนี้ท่านก็ใช้ยางลบนะครับแล้วก็มาที่ Layer Template ก็ลบตรงนี้ออก ลบนี้ออก ครับ แค่นี้ก็จะ เข้ากันแล้ว ยังมีปัญหาฉากที่ เราลบแล้วไม่เรียบร้อยนะครับก็ใช้ rubber stamp มาแต่ง นิดหน่อย นะครับอันนี้ให้ใช้เล็กๆครับลดขนาด ลดขนาดให้มันเล็กลง แล้วก็แต่งอันนี้แต่งปานีตนิดนึงนะครับ ที่มันแลบๆออกเนี่ยลบให้หมด เพื่อจะได้สวย สวยงาม นะครับ นะครับเท่านี้ เราก็เปลี่ยนเสื้อ คือคุยสำเร็จก็เซฟเป็น JPEG ได้เลยครับ นะครับ รวม layer ก่อนก็ได้นะครับ นะครับภาพก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ก็ หวังว่าคงจะได้ใช้ประโยชน์ นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ